อืม แล้วเอ่อทำไมคนเราถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะคะ มันเกิดจากสาเหตุอะไร
อืม มันซับซ้อนมากครับ จากงานวิจัยที่มีอยู่ เราพบว่ามี สาม ปัจจัยหลักๆ ครับ ปัจจัยแรกและสำคัญที่สุดคือ การเลี้ยงดูในครอบครัว แบบแรกเลี้ยงดูแบบตามใจหรือโอ๋มากเกินไปทำให้เด็กรู้สึกพิเศษ คิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แบบที่ สอง เลี้ยงแบบละเลยไม่ใส่ใจทำให้เด็กขาดทักษะความเห็นอกเห็นใจคนอื่นครับ
เอ๊ะ การเลี้ยงดูทั้งสองแบบนี้ต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับเหมือนกัน แปลกมากเลยค่ะพี่ชัย
ใช่แล้วครับ และยังมีอีกแบบ ถูกพ่อแม่ตำหนิหรือวิจารณ์มากเกินไปทำให้เด็กสร้างตัวตนที่มั่นใจเว่อร์ๆขึ้นมา เพื่อปกปิดความเปราะบางภายใน เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเองครับ
อืม เหมือนเป็นกลไกการป้องกันตัวเองสินะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการปกป้องจิตใจที่เกิดขึ้นตั้งแต่เด็ก แต่เมื่อโตขึ้น กลไกนี้กลับทำให้เกิดปัญหาในการสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นครับ
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ